ผมก็ใช้เอ่อฟูมาโต้อยู่แล้วก็เอ่อซีซีรีแบค
บวกกับซีรีแบคยี่สิบ
ยี่สิบ บวกบวกกัน
ครับ บวก
ก็รู้สึกว่าพอใจนะ
ครับผม
ก็ก็ในนาก็เกลี้ยงดี
สวัสดีครับ ผมนายพิษณุพงษ์คงปัญญานะครับ หรือชื่อเล่นน้องวุฒินะครับ นักวิชาการเกษตรนะครับ บริษัท Esteem อินเตอร์เทรดตรานกเงือกนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่แปลงนาข้าวนะครับ อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เกษตรกรมีวิธีจัดการเก็บวัชพืชในนาข้าวอย่างไรนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมได้มาสัมภาษณ์นะครับ น้ามี่นะครับ เกษตรกรมืออาชีพนะครับ นาข้าวนะครับ ว่ามีวิธีการจัดเก็บวัชพืชในนาข้าวยังไงบ้างครับ
Esteem น้ำตรานกเงือก ทางเลือกของเกษตรไทย จะทำนาทำสวนทำไร จะทำนาทำสวนทำไร จะปลูกอะไรใช้นกเงือกก็ดี นกเงือกเคมีหลากหลายคุณภาพมั่นใจบริ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับน้ามี่นะครับ เกษตรกรนาข้าวนะครับ หรือคุณพรหมีอินหันคำนะครับ ผู้ปลูกข้าวสายพันธุ์กขสี่หนึ่งจำนวน ยี่สิบห้า ไร่นะครับ น้ามี่ทำนามาแล้วประมาณกี่ปีครับ
เมื่อพศสี่สิบก็ประมาณยี่
ประมาณยี่สิบห้าปี
ยี่ห้าปี
ยี่สิบห้า ปี
ยี่ห้า
ช่วงข้าวอายุ เจ็ดถึงสิบสอง วันนะครับ พบปัญหาวัชพืชในนาข้าวบ้างไหมครับ
ก็มีหญ้าดอกขาวหญ้าเอ่อพุ่มพวงนะ
ครับ ที่ดูดูเนาะ
พวงแล้วก็หญ้าลิเก
ครับ ครับ
แล้วก็หญ้าแห้วหมู
ครับ วัชพืชเหล่านี้มีวิธีการจัดการยังไงบ้างครับ
ก็จัดการก็ผมก็ใช้เอ่อฟูมาโต้อยู่แล้วก็เอ่อซีซีรีแบค
บวกกับซีรีแบคยี่สิบ
ยี่สิบ บวกบวกกัน
ครับ บวกกัน หลังเลือหลังใช้แล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับลุงมี่
ก็รู้สึกว่าพอใจนะ
ครับผม
ก็ก็ในนาก็เกลี้ยงดีเกลี้ยงก็รู้สึกน่าน่าพอใจ
ครับผม สินค้าพวกนี้น้ามี่รู้จักมาจากที่ไหนไปซื้อจากไหนบ้างครับ
ก็ร้านเกษตรดอนคา
วันนี้ก็ขอขอบคุณน้ามี่มากนะครับ ที่มาให้ความรู้ทางด้านการเก็บวัชพืชในนาข้าวนะครับ ขอขอบคุณครับ ผมขอสรุปนะครับ ชุดเก็บหญ้านะครับ วัชพืชใบแคบใบกว้างและกกนะครับ เป็นตัวฟูมาโต้นะครับ บวกซีรีแบคยี่สิบนะครับ สำหรับฟูมาโต้นะครับ เป็นสารโครโมโซมนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกโพรพานิล ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูตร อี ซี นะครับ กำจัดวัชพืชใบแคบใบกว้างและก็กกนะครับ ใช้แล้วนะครับ ข้าวไม่แดง ข้าวไม่งันนะครับ สามารถทดน้ำเข้านะครับ อัดท่วมยอดข้าวได้นะครับ และตัวซีรีแบคยี่สิบนะครับ เป็นสารบิสไพริแบกโซเดียมนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูตร ดับเบิลยู พี นะครับ เป็นผงนะครับ ละลายน้ำได้ง่ายนะครับ กำจัดวัชพืชใบแคบนะครับ เช่น หญ้าข้าวนก หญ้าข้าวนกสีชมพูนะครับ อัตราการใช้นะครับ สี่ถึงห้า ไร่นะครับ ได้แก่ฟูมาโต้นะครับ หนึ่ง ลิตรนะครับ จำนวน หนึ่ง ขวดนะครับ แล้วก็ซีรีแบคยี่สิบนะครับ หนึ่งร้อย กรัม จำนวน หนึ่ง ซองนะครับ เกษตรกรท่านใดนะครับ มีปัญหานะครับ เรื่องวัชพืชในนาข้าวนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับ มาที่ใต้กล่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะครับ Esteem อินเตอร์เทรด คุณภาพคู่เกษตรกรไทย ขอบคุณครับ
Esteem น้ำตรานกเงือก ทางเลือกของเกษตรไทย จะทำนาทำสวนทำไร จะทำนาทำสวนทำไร จะปลูกอะไรใช้นกเงือกก็ดี นกเงือกเคมีหลาก